อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับตัว Everest Titanium ขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด Bi-Turbo ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ Bi-Turbo ตัวนี้จะให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบน เครื่องยนต์พร้อมฝาครอบค่ะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะ และขุมพลังที่ให้มาค่ะ ในตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน สอง ล้อคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ แถวเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศ Bi-Turbocharger พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ และขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ด้วย ก็ไม่ว่าใครที่สนใจรถรุ่นไหนสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็เรามีตัวเริ่มต้นสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถครอบครัวด้วยในตัว Everest สิบ นั่นเองค่ะ ขออนุญาตปิดก่อนเนาะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะ คันนี้ค่ะในตัวไทเทเนียมขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เพียงท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาหาจีได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง ห้า ห้า แปด แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์เดียวกันเลยค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ กับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ที่ให้พาทุกท่านมารับชมกับคันนี้พร้อมชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอจิ New Car Family กันด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อรถมือหนึ่งป้ายแดงสามารถโทรเข้ามาหาอาจิได้เลยค่ะ แนะนำว่าให้แอดไลน์และส่งรายละเอียดกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ